งั้นเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ ติดก้องนะครับ ก็มาคุยเรื่องภาษีทรัมป์กันอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับก้อง
ครับสวัสดีครับพี่มนต์ พอดีช่วงนี้ก็ลุ้นอยู่นะครับว่าเราจะโดนกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะครับ
ลุ้นทุกวัน อืม
ก็เลยลองเอามาวิเคราะห์กันนะครับว่าถ้าโดนภาษีแล้วมันสูงกว่าชาวบ้านสูงกว่าประเทศคู่แข่งเนี่ย
อืม
สินค้าไหนเนี่ยมันจะ มีโอกาสโดนกระทบผลกระทบมันจะรุนแรงที่สุดนะครับ
อืม
เริ่มแรกจากภาพใหญ่ก่อนนะครับว่า ภาพเราเนี่ยประเทศเราก็เป็นประเทศที่อย่างที่ทราบกันนะครับพึ่งพาการส่งออกเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็ส่งไปอเมริกาก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ของเราส่งออกเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับแล้วก็ ส่งไปอเมริกาเนี่ย <coughs> ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น ตลาดใหญ่ที่ มันกระทบกับ จี ดี พี เยอะถ้าเกิดเราส่งสินค้าไปอเมริกาแล้วมันโดนภาษีเยอะเนี่ย จี ดี พี เราก็จะโดนผลกระทบเยอะ นะครับอีกข้อนึงที่จะสังเกตก็คือประเทศที่ พึ่งพาการส่งออกเยอะแล้วส่งไปอเมริกาเยอะคล้ายๆกับเราเนี่ยเวียดนามมาเลพวกนี้เนี่ย เขาโดนภาษีต่ำกว่าเราหมด
อืม
นะครับเวียดนามยี่สิบมาเลยี่สิบห้าถึงแม้จะยังไม่มีดีลนะแต่ว่าเขาก็โดนตั้งต้นในยี่สิบห้านะครับของเราตั้งต้นที่สามสิบหก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยดูมี ดาวไซด์ดูมีความเสี่ยงกับเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะถ้าเกิดภาษีมันไม่สามารถเจรจาให้มันลงมาได้จริงๆนะครับ
อืม
ทีนี้ <coughs> เจรจาแล้วมันมันจะลงได้ สักแค่ไหนกันนะครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่า ของเราเนี่ยตั้งต้นมันตั้งต้นค่อนข้างสูงด้วย
อืม
นะครับถ้าเกิดเจรจาให้มันลงมาได้เนี่ย ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มองเป็น base base case ละนะครับอ่า งั้นเนี่ย ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือดีที่สุดที่จะไปถึงได้นะครับ ผมคิดว่า base case มันอาจจะอยู่สักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งก็จะเท่ากับมาเลก่อน <laughs> ก่อนที่จะมีดีลด้วยซ้ำไปถ้ามาเลมีดีลก็อาจจะลงไปต่ำกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าโอกาสที่ เราเจรจาได้ก็ตามเนี่ยแต่ว่าภาษีของเราก็จะอยู่ใน range ที่ไม่ได้ต่ำเมื่อเทียบกับชาวบ้านอาจจะยังสูงกว่าชาวบ้านอยู่
อืม อืม
เนี่ยเราก็ต้องไปดูผลกระทบแล้วว่าถ้าภาษีเราสูงกว่าชาวบ้านจริงๆเนี่ยมันจะมีการ ย้ายฐานการผลิตไปประเทศที่ภาษีมันต่ำกว่าหรือเปล่าแล้วสินค้าไหนมันจะ
อืม
มันจะโดนผลกระทบตรงนั้นนะครับก็ในหน้าถัดไปนะถ้าดู
จริงๆตอนนี้อย่างอินโดก็สิบเก้าละ ฟิลิปปินส์ก็สิบเก้าละ
ใช่ครับอันนี้
ต่ำหมดละ
ต่ำหมดแล้วใช่ครับ
อืม
ถ้าดูเนี่ย อันนี้เราดูสามมิติด้วยกันนะครับมิติแรกถ้าดูในตารางทางขวาเนี่ยก็คือสินค้าใหญ่ๆที่เราส่งไปอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับอันดับหนึ่งก็ Hard Disk Drive นะครับ อันดับสองก็พวกโมเด็มเราเตอร์ไล่เรียงลงมานะครับแล้วก็จนมาถึง อ่า สิบ อันดับแรกเนี่ย อันดับที่ สิบ เป็น อ่า อาหารสัตว์นะครับ
อืม
อ่า ไล่เรียงลงมาพวกเนี้ย สิบ อันดับแรกเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เราส่งไปอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดโดนผลกระทบจากภาษีเนี่ย กลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ที่จะได้รับผลกระทบนะครับ อ่า มิติที่สองนะครับ ดูในคอลัมน์ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ total เนี่ย คือเปอร์เซ็นต์ว่าสินค้านั้นๆเนี่ยเขา rely on ตลาดอเมริกาเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
อืม
นะครับ ยิ่งมากก็คือผลิตสินค้ามาร้อยอันเนี่ย อย่างโซล่าพาเนลเนี่ย เก้าสิบแปด ชิ้นเนี่ยส่งไปอเมริกา
โอเค
ก็คือแทบทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดโดนเนี่ยมันตายแน่ เพราะมันส่งไปประเทศอื่น
อืม
diversify ไม่ได้นะครับ มันไม่ diversify มันไม่มีตลาดอื่นเลยนะครับ ซึ่งถ้าดูใน top สิบ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นเราส่งไปอเมริกาโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ top สิบ เนี่ยเกิน ยี่สิบ ทั้งหมดเลย
ใช่
ก็คือเป็นกลุ่มที่ rely on ตลาดอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ต่ำสุดเห็น สามสิบ เนาะ สามสิบสองใช่
สามสิบก็เป็น อ่า อาหารสัตว์
สัตว์
นะครับ แต่อาหารสัตว์ก็ อ่า ก็ ก็ยัง diversify หน่อย
อืม
ใช่ไหมครับ ใน สิบ อันดับแรกนะครับ อาหารสัตว์อาจจะดีหน่อย เพราะว่ามันได้ผลทั้งขาบวกก็คือถ้าเกิดเรานำเข้า raw mat จากอเมริกาได้
อืม
ได้ถูกลง
อา
นะครับ เรายกเว้นภาษีพวกข้าวโพดข้าวสาลีอะไรเงี้ยที่เป็น raw mat เนี่ย มันก็อาจจะช่วย offset ไปได้นะครับ แต่ว่า อ่า สินค้าอื่นๆเนี่ย
แต่ แต่คู่แข่งหลักมันเป็นเวียดนามอะสิ
อ่า <laughs> ใช่ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
อันดับ แล้วก็อันนั้นก็เป็นมิติที่สองนะว่ามัน rely
อืมโอเค
สินค้า top สิบ เนี่ยเราก็ rely on ตลาดอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็มิติที่สามก็คือไอ้ตรงสีสีในคอลัมน์แรกเนี่ย มันไปซ้ำกับประเทศอื่นๆที่เขาภาษีถูกกว่าเราหรือเปล่า
อ๋อ
นะครับ
โอเค
อ่า ถ้าเกิดซ้ำกับเวียดนามนะครับ อ่า เวียดนามเขาภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราโดนสมมุติ
อืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มันก็มีโอกาสที่จะย้ายฐานไปเวียดนามนะครับ โมเด็มเราเตอร์พวกนี้หรือโซลาร์พาแนลอะไรพวกนี้ที่ ที่มันซ้ำกับเวียดนามเนี่ยก็มีโอกาสนะครับ
อืม อันนี้มองคือย้ายฐานเลยใช่ไหม ไม่ได้ส่งออกน้อยลงนะ
ใช่ไอ้ ไอ้พวกนี้จะย้ายฐาน เพราะว่า
โอ้โอเค
มันผลิตชนกันนะครับ
โอเค
แล้วก็ของเขาเนี่ยภาษีถูกกว่าเรา
อืม
ไอ้พวกที่โดนสีสีเนี่ยมัน มันสามมิติเลยที่โดนทั้ง ทั้งหมดนะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะโดนย้ายฐานค่อนข้างเยอะ
อันนี้มองแบบยาว ๆ เลย
ใช่ครับ แล้วก็ เอ่อ พวกสินค้าที่เป็นพวกยางอะไรพวกนี้นะครับ ยางรถ ยางรถยนต์เนี่ย
อืม
เราไปชนกับอินโด
อืม ๆ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะโดนย้ายฐานไปอินโด
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ระยะสั้นก็โดนกระทบจากยอดส่งออกที่มันจะลดลง
อา
นะครับ ระยะยาวก็อาจจะโดนย้ายฐานไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่
อืม
อ่า มีความเสี่ยงที่จะโดนกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
งั้นในภาพรวมเนี่ยเราก็ จี ดี พี เราลองทำมาเป็นเคสมาให้ดูนะครับในหน้าถัดไปนะครับว่าถ้าเกิด worst case scenario เลยนะครับอ่า worst case คืออะไรมีสองมิติก็คือมิติด้าน tariff นะครับว่าถ้าเกิดภาษีมันไม่ลดลงมาเลยเนี่ยโดนสามสิบหกนะครับแล้วก็อีกมิติหนึ่งมันคือมิติด้านการเมือง
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดเราด้านยุบสภาซะก่อนที่จะผ่านงบอีก
อืม
นะครับมันก็จะทำให้งบมัน delay ออกไปอีกนะครับแล้วเนี่ย
อา
worst case scenario เนี่ยปีนี้อาจจะโตได้แค่ หนึ่งจุดเก้า เอ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โทษทีครับ
อืม
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้คือ worst case ว่าภาษีเจรจาไม่สำเร็จแล้วก็ยุบสภาก่อนมีการผ่านงบประมาณ
อืม
นะครับ
แต่ในเชิงของ worst นี่ก็ยังคิดว่าไม่ถึงติดลบใช่ไหม?
ยังไม่ติดลบเพราะว่าครึ่งปีแรกตัวเลขมันค่อนข้างดี
อืม
นะครับอย่างตัวเลขส่งออกเนี่ย
โอเค
ผมคิดว่าปีนี้ก็ยังยังไม่ติดลบ
อา
นะครับทั้งปีก็ยังไม่ติดลบเพราะว่าตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยมันยังค่อนข้างดีแต่ปีหน้าก็จะ
อืม
แทบจะไม่โตเลยเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อันนี้ อันนี้ในเคสที่มองเรื่องลดดอกเบี้ยอะไรเข้าไปแล้วด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ครับก็คงต้องลดเต็มที่ถ้าเป็นเคสเนี้ยก็คงลงไปเห็น
<chuckles>
ศูนย์จุดเจ็ดห้า แน่ๆนะครับ
อืม โอเค
แต่ว่า base case ก็ก็ยังมองเหมือนเดิมก็คือ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดสี่ นะครับ
อืม
หนึ่งจุดหก ปีนี้ หนึ่งจุดสี่ ปีหน้า best case ก็คือถ้าเราลงไปได้เท่ากับเวียดนามจริงๆนะครับ
อืม
ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงอินโดที่ สิบเก้า ยี่สิบ เท่ากันนะครับมาเลอาจจะลงมาใกล้ๆกันอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ก็คือไอ้เรื่องความเสี่ยงเรื่องการย้ายฐานอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทุเลาลงไป
อืม
อันนี้ best case ก็อาจจะเห็น หนึ่งจุดเก้า ปีนี้ หนึ่งจุดหก ปีหน้านะครับก็เป็นภาพใหญ่ที่เรามองว่าในสาม
อืม
scenario เนี่ยถ้าเกิดภาษีลดได้อ่าใน base case เราเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีนี้ก็อาจจะโตได้สัก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม แต่ว่าถ้าเรามองอย่างที่เคสที่เรียบร้อยไปแล้ว อย่างเงี้ย อย่างอินโด เวียดนาม ฟิลิปปินส์ สามประเทศนี้คือเขาเปิด
อือฮึ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมดเลย
เปิดหมด ใช่
แล้วก็ญี่ปุ่นที่ได้ดีลดีเนี่ย ก็คือแลกด้วยสิ่งที่เขาพยายามปิดมาตลอด ก็คือเรื่องข้าว เรื่องรถยนต์ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สุดท้ายก็ต้องยอม
ใช่ ๆ
อันนี้เรามองว่าเราจะไปถึงจุดนั้นไหม?
คือผมว่าเรา เราไม่เปิดหมด
ไม่ควรใช่ไหม
นะครับ
ไม่น่า
เราไม่น่าจะเปิดหมด
โอเค
เราคงไม่ ไม่ให้หมด
อืม
นะครับ แล้วถ้าไม่ให้หมดเนี่ย โอกาสที่จะไปถึง ยี่สิบ มันก็น้อย
อืม
นะครับ แล้วทีนี้ไอ้ ยี่สิบห้าสามสิบ เนี่ย มันก็ยังไม่เห็นประเทศไหน ที่ มันลงไปอยู่ใน range นั้น
เออนั่นน่ะสิ
มันก็ ก็เลยแบบเดาลำบากว่าไอ้ base case ที่เรามอง ยี่สิบห้าสามสิบ เนี่ย โอกาสเกิดมันมากน้อยขนาดไหนเหมือนกันนะครับ
อืม เพราะถ้า ถ้าดูจากที่มีข่าวออกมาเนี่ย พวกรายการอะไรต่าง ๆ มันก็ดูไม่ได้น่าดึงดูด ไม่น่าสนใจขนาดนั้น
ใช่ๆ ผมว่าเขาก็อยากได้พวก อ่า เนื้อ เนื้อวัวเนื้อหมูอะไรพวกเนี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ให้
อืม
มันก็คงจะติดกันอยู่ตรงนี้แหละครับ
อืม แล้ว คิดเอางี้ก็คือก้องคิดว่าเขาไม่แต่ทางรัฐบาลไม่น่าจะไปถึงจุดนั้นที่ยอมเปิดทุกอย่างถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
โอเค
งั้นมัน
งี้เราก็มีโอกาสที่จะได้สามหกเหมือนกันเนาะ
ก็มีโอกาส คือ คืออย่างน้อยไอ้ ยี่สิบ เนี่ยมันโอกาสน้อยมาก ๆ แล้วถ้ามัน
อืม
ถ้ามันไม่เปิดตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเขา เขามี เขามีขั้น สอง หรือเปล่าว่าไอ้ขั้น
อืม
ยี่สิบห้าสามสิบ เนี่ยมัน มัน
ก็ไม่เห็นเนาะ
เอ่อ เราก็ยังไม่เห็นว่ามันมีตัวอย่างตรงนั้น
อืม โอเคก็ก็ดูสุ่มเสี่ยงพอสมควร
ใช่ครับ
นะโอเคแล้วค่าเงินบาทล่ะอย่างตอนนี้ที่เราทำเราทำสามสิบสี่สามสิบห้าเนี่ยตอนนี้มันจะไปหลุดสามสองอยู่แล้วเนี่ยมันมันมีโอกาสที่จะกลับมาไหม
ครับ คือผมว่าถ้าเกิดเราโดนภาษีเยอะจริง ๆ นะครับ แล้วก็บาทมันก็น่าจะกลับมาอ่อนนะครับเพราะว่ามันหลาย
อืม
ๆ ตัวก็คือก่อนหน้าเนี้ยครึ่งปีแรกมันเร่งส่งออกไปเยอะนะ โฟลว์ ดอลลาร์มันเข้ามาเยอะ
อืม
นะครับ อันที่ สอง ก็คือท่องเที่ยวยังดีอยู่ โฟลว์ ดอลลาร์ก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม
ครึ่งปีหลังเนี่ยภาพมันแทบจะกลับกันหมดเลย ส่งออกมันก็จะ
โอเค
ทรุดลงไปนะครับ ท่องเที่ยวมันก็ตัวเลขไม่ค่อยดี
อา โอเค
เท่าไรนะครับ ก็ ก็เลยคิดว่ามันยังมองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะกลับมาอ่อนได้อยู่นะครับ
อืม แล้วก็มีโอกาสที่พอทุกอย่างเคลียร์แล้ว ยู เอส น่าจะแข็งขึ้นด้วยเนาะ
ถูกครับแล้วก็บ้านเราก็น่าจะเป็นขาที่
อืม
อ่า เปลี่ยนผู้ว่าใหม่ด้วย ลดดอกเบี้ย
อา โอเค
อาจจะต่อเนื่องมากขึ้น ส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็น่าจะทำให้บาทอ่อนได้เหมือนกัน
อืม โอเคไหนพูดถึงผู้ว่าใหม่แล้วมุมมองเราเป็นไงบ้าง
ผมว่าก็น่าจะเป็นการ อย่างน้อยสัญญาณที่เขาออกมาสื่อสารกับ กับตลาดเนี่ย มันน่าจะชัดเจนขึ้นว่าก่อนหน้าเนี้ยแบงก์ชาติยังไม่พูดชัดเจนว่า
อืม
อันเนี้ยมันคือ easing cycle ใช่ไหมครับ
โอเค
เขาอาจจะบอกว่ามันเป็น recalibration ดอกเบี้ยควรจะยังอยู่ที่ neutral อยู่
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบงก์ชาติส่งสัญญาณชัดเจนว่า อ่ะ อันเนี้ยเศรษฐกิจมันไปไม่ไหวแล้วนะ เราต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการใช้
อืม
ใช้เครื่องมือของดอกเบี้ยอย่างเต็มที่เนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็ช่วยในแง่ sentiment ของตลาดว่า
อืม
แบงก์ชาติเนี่ยออกมา commit แล้วว่าต้องช่วยเต็มที่เนี่ยมันก็
อืม
มันก็น่าจะทำให้ sentiment มันดีขึ้น
อืมอย่างน้อยก็น่าจะทำงานกับคลังได้ smooth ขึ้น
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าอย่างที่ อย่างที่เมื่อกี้คุยกันว่าผู้ว่าคนเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนผลโหวตได้ทั้งหมด
อาใช่
แต่ว่าอย่างน้อยผมว่า message ที่ออกมานะครับ
อืม
แถลงการณ์ต่างๆที่ออกมาเนี่ย มันน่าจะ มันน่าจะช่วยในแง่ sentiment ได้บ้าง
อืม อืมโอเคก็ดูเป็น positive ขึ้นเนาะโอเคได้ขอบคุณก้องครับอัปเดตกัน
ครับ ได้เลยครับ
ครับ